สวัสดีค่ะแฟนหงแดงทุกคน พบกับเรด
และผมคอป วันนี้เรามีข่าวเด่นสดๆ ร้อนๆ ของลิเวอร์พูลมาอัปเดตกันครับ
เริ่มกันที่ข่าวดีค่ะ Jeremie Frimpong ฟูลแบ็กความเร็วสูงของทีม หายเจ็บเอ็นร้อยหวายเรียบร้อย และกลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบ พร้อมช่วยทีมในเกมกับ Burnley สุดสัปดาห์นี้ค่ะ
ด้าน Florian Wirtz แข้งค่าตัวมหาศาลยังอยู่ในช่วงปรับตัวกับพรีเมียร์ลีก แม้ยังไม่ยิงในลีก แต่ก็มีแอสซิสต์ใน Community Shield แฟนๆ ยังเชื่อว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตครับ
ข้ามไปที่แนวรุกบ้างค่ะ Hugo Ekitike ยืนยันว่าไม่หวั่นกับการมาของ Alexander Isak แต่กลับมองว่าเป็นแรงผลักดันชั้นดีทำให้เขาต้องพัฒนาตัวเอง และช่วยเพิ่มพลังเกมรุกของทีม
พูดถึงตลาดซื้อขายลิเวอร์พูลจัดหนักในซัมเมอร์นี้ ใช้เงินรวมกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ เสริมทัพหลายตำแหน่ง ทั้ง Isak Wirtz และ Ekitike ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ
ปิดท้ายด้วยข่าวดีค่ะ Cody Gakpo เซ็นสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้ว แม้สโมสรจะไม่เปิดเผยรายละเอียด แต่ถือเป็นการยืนยันอนาคตของตัวรุกชาวดัชรายนี้กับหงส์แดงค่ะ
ทั้งหมดนี้คือสรุปข่าวเด่นของลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า จากผมคอป
และ Red เจอกันใหม่ครั้งหน้าใน Red and Kop Football News ค่ะ
BeInspys คือ Be Inspired by A I Yes Yes Yes.
We're electric, unified. Beats and dreams they amplify. Be inspired, be inspired by A I. The future shining bright tonight. Clap your hands, feel the vibe, let's fly. Be inspired, be inspired by A I. Be inspired by A I. Be inspired by A I. Be inspired by A I.